สวัสดีครับท่านผู้ชมเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้ววันนี้ ผมกับไอ้ภูมิจะมา reaction สิ่งที่ผมอยากจะ react มานานมาก นั่นก็คือ Grand Theft Auto ภาคที่ 6 นั่นเองนะครับผมมันเป็นเกมในความทรงจำของพวกผมมากจริงๆนะครับผมก็คือเด็กคนไหนเคยผ่าน GTA San กับ Vice City มานะครับผมยกมือหน่อยนะครับใต้คอมเมนต์อยากรู้เหมือนกันว่าใครแม่งเป็นคอเดียวกับกูบ้างนะครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาไปชมคลิปกันเลยครับ อ๋อนี่
ต้องไปดูของ Rockstar ป่ะเออเออ ของ Rockstar
38 6 ชั่วโมง38 ล้านวิวอ่ะ
38อะ
ไอ้เหี้ย
เชีย
ถ้ามันใช่ซีดีปีดิบนี่ทำไม่ได้นะเนี่ย เราอะแม่งเล่น GTA ชอบที่สุดภาคไหนของกูก็ San Andreas แน่ๆนึกออกปะถ้าเล่นใน PS2 อะนึกออกปะ
อ่า
ชอบ San Andreas ที่สุดเลยเว้ย แล้วก็เล่นภาค 5 ก็ชอบแล้วมันไม่แม่งผ่านมานานมากเว้ยจนกว่าภาค 6 จะออกมานึกออกปะคือรอกันนานเหี้ยๆเลยนะเว้ยแม่งมีแต่ FiveM อ่ะเข้าใจปะ
เออใช่ใช่
เออ
จนเข้าไปทำ The FiveM กันอะ
FiveM กันมาดูตัวอย่างดีกว่าวะว่าแม่งจะสุดขนาดไหนอันนี้น่าจะเป็นแค่แบบ เล็กๆแหละนาทีครึ่ง อันนี้ภาพในตัวอย่างในเกมจริงปะเนี่ยภาพใน
แต่คือ
Lucia,
เกมจริงปะเนี่ยหรือว่า cinematic
do you know why you're here? Bad luck, I guess.
ตัวเอกเป็นผู้หญิงเหรอ หรือว่าเปลี่ยนได้เหมือนในภาค
ไม่รู้ดิ
5 Rockstar Game
เออเป็นไปได้นะ ถ้าเปลี่ยนได้อาจจะทำเปลี่ยนได้ก็ได้นะ
ก็อาจจะใช่ก็ได้นะ
เหมือนเดิม เฮีย
เชียภูมิแม่งต้องไปล่าได้แน่ๆเลยเชื่อกูปะ
เออ
โอ้โหนี่ไงเขาบอกว่าจะภาคนี้จะเป็นแบบทีมแก๊งขายยาพอสมควร โอ้โห เฮ้ยไอ้ตรงนี้แม่งเหมือน Vice City เลย
ใช่ป่ะ
เชียไอ้สะพานนี่โอ้โหภูมิแม่งน่าเล่นว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ Vice City เหรอ
เฮ้ยเที่ยววะ
Vice City เหรอ มันเหมือนไอ้เหี้ยพี่จระเข้เข้าไป
จระเข้เดินเข้าไป
ไอ้เหี้ย เจี๊ยแม่งดูแบบโคตรน่าสนุกเหมือน Far Cry อ่ะคล้ายๆ Far Cry ที่เป็น GTA หรืออะไรสักอย่าง
Well, look who's back.
เฮ้ยเล่น TikTok เหรอเมื่อกี้มันคือ
The only way
TikTok ป่าวะ บูม
we're gonna get through this
คืออะไรวะ
TikTok ของ GTA อะ
is by sticking together, being a team.
เออ เย็ดแม่ นี่ไงขายยาขายยา โอ้ยเชี่ยมึงดูภาพดิ
Trust?
โคตรสวยเลย
Trust.
อันนี้ใครวะ
น่าจะสองตัวนี้เปล่า
เออเราจะเล่นไปสองตัวเมื่อกี้ป่ะใช่ไหม
อืมเป็นไปได้นะ
Grand Theft Auto ภาคที่ 6 มา 2025
เฮ้ยปีหน้า ไม่ใช่ปีหน้าปีหน้าหน้า
ปีหน้าโอ้
ต่อไปเป็น 2025
รออีกโอ้รอนานยังวะไอ้เหี้ยคุณนึกว่ามาปีหน้าเลยสัตว์แต่ไม่เป็นไรเว้ยถ้าเกมมันดีตอนไหนก็ได้นึกออกปะ
เออ
เกมโอ้โหเป็นไงชอบปะมึงเห็นมึงอยากเล่นปะกูอยากเล่น
เชี่ยโคตรได้เลยเดี๋ยวโดยเฉพาะฉากที่แพนเข้าไปในฉากป่าละ
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรอยากลองไปดูเลย
แล้วกูชอบแบบมันพอสมควรนะภาคเนี้ย ตรงนี้ที่เห็นแล้วกูชอบคือตรงนี้เว้ยเชี่ยมันเหมือนหมู่เกาะซาวันดี้เลยเฮียเรียกว่าไงอ่ะมันมีเกาะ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 นึกออกไหม
<laughs> เออเออ
แล้วแสดงว่าเราต้องขับเรือไปแบบต้องมีภารกิจที่ขับเรือไปแถวๆเนี้ยนึกออกปะน่าจะสนุกแน่ๆเลย
เออ
แล้วก็สะพานตรงเนี้ยเฮ้ยภาคนี้เอาจริงอ่ะแม่งดูน้ำเยอะนะ
น้ำเยอะ
น้ำมันดูเยอะนะเอาจริงอ่ะดูดิ โอ้ยตรงนี้แม่ง
เออว่ะเป็นเกาะเลยอ่ะดูดิ
มันเกาะเกาะไปเลยอ่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นหมู่เกาะเหี้ยอะไรวะไอสัตว์มันเขาเคย
เออ
spoil อยู่นะกูจำไม่ได้ดิ เฮ้ย ถ้าเพื่อนกูพูดถูกแม่งจะมีสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเลยภูมิ
เฮ้ย
ถ้าเพื่อนกูไม่โกหกกูนะมันเอา
เฮ้ย
map ให้กูดูว่าไอ้ตรงเนี้ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่ากับตรงนึงกูไม่รู้เหมือนกันอ่ะนึกออกไหมแต่
เออเออ
Easter egg ที่เกี่ยวกับเอเลี่ยนหรืออะไรพี่สวงอ่ะมันมีแน่นอนไม่ต้องห่วง
เออ มี
ตัวหลัก
แล้วก็มีป้ายไว้
ประเด็นคือกูสงสัยว่า มันเป็นตัวหลักสองตัวหรือมันให้เลือกเล่นได้ว่าเราจะเล่นตัวหลักเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนึกออกไหม
อืมอืม
ที่กูสงสัยอ่ะมึงคิดว่าไงวะ
แต่แน่ๆมีสองตัว
ที่แน่ๆมีสองตัว
อาจจะสลับกันกูคิดว่าน่าจะเล่นเหมือนภาคห้าน่าจะสลับกัน
เหรอมันจะสลับกันใช่ไหม
สลับกันได้เออ
แต่กูไม่รู้ว่า map เนี้ยมันเป็น map ของภาค
Bad luck, I
Vice City หรือเปล่าแล้วเขาเอามาโมใหม่เพราะว่าถ้า มึงเห็นภาค5ใช่ไหมมันคือการเอาซานอันเดรียมาโมใหม่มันคือมันอยู่ในที่ซานอันเดรียแหละ
อืม เจเดเดีย
นึกออกไหมมันอยู่ในลอสซานโตส
เออ
แต่เขาเอามาโมใหม่แ
ใช่
guess.
ต่เนี้ยมันอยู่
<coughs>
มันเอา Vice City มาโมใหม่ไหมกูไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจจริงเพราะว่าถ้าเกี่ยวกับค้ายาภาค Vice City อ่ะมันค่อนข้างเน้นนะเว้ยภูมิเอาจริงอ่ะมันเกี่ยวกับพวกค้ายานะเป็นเจ้าพ่อค้ายาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
map ของสองภาค Vice City อ่ะ แบบมันจะเป็นสะพานแบบมันจะมีความเป็นสะพานอยู่อ่ะนึกออกไหมแล้วก็มีสองเกาะเลยเป็นสองเกาะเลยอ่ะนึกออกไหมกูเลยว่ามันค่อนข้างเหมือนแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
สะพาน เออ
คิดไว้นะจะเหมือนจริงๆนะฉากนี้ก็เหมือนนะกูบอกเลยฉากเนี้ยแม่งเหมือนใน Vice City มาก
เหมือน ต้นมะพร้าวเยอะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ตรงแถวหน้าทะเลอ่ะที่มันมีบาร์แม่งเหมือนมากเลยมันเลยทำให้กูคิดไง
ต้นมะพร้าวเยอะเลย เออ
และอันเนี้ยกูสงสัยว่ามันจะเป็นระบบใหม่หรือเขาแค่ทำโปรโมทมันเหมือน TikTok อ่ะ <laughs> นึกออกไหม
เราสามารถทำคลิป TikTok ได้อะ
GTA
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกูจนจระเข้ที่เสรีนะกูเห็นแม่งเดินเข้าร้านค้าเลย
6อ่ะ จระเข้แม่งเดินเข้าร้านสะดวกซื้ออ่ะตอนไหนอ่ะเนี่ย มึงเสรีไปปะวะ ไอ้เหี้ย แล้วก็ที่สงสัยนะคือระบบมันจะเหมือนใน Red Dead หรือเปล่าบูมเข้าใจปะ
คือแบบไหน
GTA ถ้าเทียบกัน GTA กับ Red Dead ใช่ไหม GTA มันจะเปิดกว้างกว่าคือมีรถมีอะไรมีแบบค่อนข้างกว้างกว่านึกออกไหม
เออ อ่า
ถ้าพูดถึงความลุ่มลึก Red Dead มันแดกขาดนะเว้ยมึงนึกสภาพความรู้สึกแบบเล่น Red Dead ใช่ไหม มึงแค่เดินไปเจอกระท่อมหนึ่งอะภูมิ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นใน GTA ก็เป็นบ้านธรรมดานึกออกไหมไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเป็น Red Dead อะกระท่อมเหี้ยนั่นน่ะแม่งจะมีเหี้ยอะไรบางอย่างเว้ยเข้าใจไหมบางทีมึงเดินเข้าไปในกระท่อมนั่นน่ะอยู่ดีๆมึงคุยกับตัวละครตัวนึงมึงได้
อ่าอ่า
quest เลยนะเว้ย
โอ้
เข้าใจปะ
เออเออ
ความลุ่มลึกของ Red Dead มันเหนือกว่าแล้วก็ไอ้ ตัวอย่างง่ายสมมุติถ้ามึงขับรถใน GTA ใช่ไหมไปตามทางก็ไม่เจออะไรมากสมมุติก็อย่างมากก็แค่เขาปล้นกันนึกออกไหมแล้วเราก็ไปช่วยตำรวจหรืออะไรเงี้ยแค่นั้นไม่มีอะไรมากแต่ Red Dead อะมึงเห็นไหมที่เล่นอะแม่งบางทีเราเจอคนกำลังขัดเกือกม้า <laughs> นึกออกไหมแล้วอยู่ดีๆมันก็โดนม้าถีบตายหรือบางทีเรากำลังโดนเห็นคนงูโดนงูกัดเราไปดูดพิษให้เขานึกออกปะ
เออ เออเออ
คือมันเหนือกว่าไอ้พวกนั้นอะแต่เท่าที่กูดูอะ ถ้า GTA ภาค 6อะมันสามารถทำให้มันลุ่มลึกอย่างเงี้ยที่กูเล่ามา Red Dead อะมาเหมือนใน GTA ได้ว่าแดกขาดทุกเกม จริง
เป็นไปได้เป็นไปได้อาจทำ
มันแดกขาดทุกเกมเลยแต่ มันยากมากนะ มันยากมากนะแบบนั้นอะ
ยากมันอาจจะเจอบั๊กอีกต่างหาก
เออ แล้วป่ามันอะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราไม่จะมาล่าสัตว์ได้เลยอะเอาจริงป่ะเออ
เออใช่ไหม
มันให้ความรู้สึกเหมือนเราไม่จะมาล่าสัตว์ได้อะไม่รู้ว่า ล่าได้หรือเปล่านะ แต่ถ้าล่าได้จะมีอะไรทำเยอะขึ้นนะกูมองจริงนะ
แค่นี้ก็ไม่รู้เลยข้างในจะมีคอนเทนต์อะไรบ้าง
ใช่ แต่บาร์มีอยู่แล้ว <laughs> ไอ้บาร์มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกันนี้
มีทุกภาคนะ
มีทุกภาค
เออเราอาจจะเจอพ่อใหญ่ใส่กางเกงจีสติงรดน้ำเนี่ย
<laughs> ว่าเดี๋ยวจีจะจริงรถน้ำแบบ ที่แบบ
ดีโอ้โห
โอ
เราอาจจะเจอมันก็ได้
้ ฆ่าทิ้งแม่งนี่รอยเหี้ยอะไรอะ
Boost back.
เชี่ยและไอ้บ้านตรงนี้นะภูมิ ไอ้บ้านตรงนี้นะกูเคยเล่นแต่สมัยเด็ก
เออ
Vice City จะมีบ้านประมาณนี้เลยเว้ยถ้าเดินขึ้นไปจะมีเลื่อยให้เอาอยู่
เออ เฮ้ย
มันเหมือนมากจริงๆนะ มันเหมือน Vice City มากๆจริงๆ
เออ
นะไม่ได้พูดเล่น
The only way.
จระเข้นี่น่าจะเยอะนะภาคนี้
น่าจะเยอะ แล้วก็ถ้ามีจระเข้ยังไม่มาทำให้กูนึกถึงอันนี้ภูมิกูว่าภาคนี้เป็นไปได้นะ ถ้ามันมีระบบล่าสัตว์ในตำนานนะ
อ่ะฮะ
นึกออกไหมเหมือนใน Red Dead อ่ะ มันจะต้องมีจระเข้ยักษ์ที่แน่ๆเลยภูมิใน Red Dead อ่ะมันจะมีจระเข้ขาวที่มันตัวแบบพ่อมึงแบบใหญ่แบบเย็ดแม่นึกออกไหม
อ๋อ เออเออ เออ แต่ยังไม่เห็นอีกหนึ่งคือภาคห้ามันดำน้ำได้ไงภาคนี้ยังไม่เห็นใต้น้ำ
ว่ะ เฮ้ยแต่กูว่าแม่งได้
ได้ได้แล้วดูน้ำเยอะด้วย
Bad luck, I
น้ำมันเยอะใช่ เนี่ยไอ้เหี้ย มันต้องดำน้ำได้ภูมิถ้าเพื่อนกูบอกว่านั่นคือสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าต้องดำได้
เออ
มันต้องดำได้เว้ย
เกือบได้ไปหา
เนี่ย
Easter egg กันอีกเลย
ไปหา Easter egg กันดิแล้วก็ กูเดานะภูมินะถ้าน้ำเยอะขนาดนี้กูว่า detail น้ำรายละเอียดใต้ทะเลมันอาจจะโหดกว่าภาค
เออ
5เยอะ
เออเออ
นึกออกไหมเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะดำน้ำภาค 5ดำได้ถูกต้องไหมมันจะมี quest ให้ดำซึ่งเท่มากเว้ยแต่ถ้าเราลงไปดำเฉยๆอ่ะไม่มีเหี้ยอะไรเลยนึกออกไหมไม่มีอะไรเลยมีแค่ฉลามมาแดกเราแล้วก็ปลานู่นนี่นั่นนึกออกไหมแต่ดูจากเนี่ยมึงดูดิแถวนี้มันเป็นหมู่บ้านแล้วมันติดทะเลอ่ะมึงเข้าใจกูปะมันอาจจะมีแบบสมบัติหรืออะไรที่เราให้ไปหาดูก็ไม่แน่นะเว้ยเข้าใจไหมเออ
เออ อ๋อเออหาได้หาได้เออ
เป็นไปได้อ่ะมันเป็นไปได้อ่ะใช่ไหมมันไม่น่าจะแบบว่าโป่งเปียก
นี่ไงโมจิกูเจอแล้ว
อะไรวะ
Vice City ได้เลยมึงเห็นปะตรงข้างล่าง
ฮะไหนวะ
เราไม่มึงเห็นอ่านข้างล่างในนี่ในวิดีโอ Vice City ไม่ได้ทูเที่ยอะไร
วิดีโอ เชี่ย จริงด้วย จริงด้วยว่ะภูมิ
เออ
เชี่ยแล้วกูมาอยู่ถูกที่ได้ไง
<laughs> อยู่ถึงที่ด้วยนะ เป็น Vice City เหรอ
ไรบายนะไม่ได้คอปโฟทูสต็อป ฮิวเตอร์ซูนเนี่ยVice City จริงด้วยมันไม่น่าละมันเลยเหมือนเฮี้ยๆมันเหมือนแบบเหมือนมากๆอ่ะ
เอ อ
Vice City จริงด้วยถ้างี้เราต้องเจอกับชื่อมันชื่ออะไรวะเคนนี่ทอมมี่อะไรไม่มีสักอย่างมั้งจำไม่ได้แล้วพระเอกอะ ไม่ได้เล่นนานแล้วไอ้เหี้ยไม่จบด้วยสมัยเด็กอะคอมพังไปก่อนคอมตอนนั้นอะแต่ต้องเจอว่ะภูมิ
เจอต้องเห็นหน่อยให้เห็นแบบ Easter egg
อุ้ย เชื่อแต่ก็ไม่แน่ นะ ไอ Easter egg อาจจะมีมึงจำได้ไหมภาค5ที่เราอยู่ลอสซานโตสอะเราก็ไม่เจอ
อ่า
CJ นะเจอแต่ Easter egg
ใช่ใช่เจอแต่ Easter egg ที่มันปั่นจักรยานกัน
แต่ถ้าถามกูนะภูมิ ว่า
อ่าฮะ
ถ้าพูดถึงภาคเนี้ยเราอาจจะเจอพระเอกภาค Vice City เป็นตัวหลักก็ได้
อืม
รู้ไหมทำไม เพราะว่าถ้าภาคนี้มันจะเกี่ยวกับการที่แบบว่าค้ายาถูกต้องไหมไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้เคนนี่จำชื่อไม่ได้ไอ้เฮียไอ้
ทำไมวะ อ่า
Vice City อ่ะแม่งเป็นพ่อค้ารายใหญ่สุดนะรายใหญ่สุดนะเว้ยใน Vice City ตอนนั้นอ่ะตอนจบ
อ๋อเออ
เข้าใจป่ะ ถ้ามันจะเกี่ยวข้องกันน่ะ ยังไงมันก็ต้องถึงมือไอ้ตัวนั้น นึกออกไหมไอ้พระเอกตัวนั้นนอกจากว่ามันจะตายไปแล้วหรือว่าอะไรไปแล้วแต่กูมันน่าเสียดายนึกออกไหมให้มันมีชีวิตอยู่อ่ะ
ถึงอย่างเงี้ยต้องถึงเออ
นึกออกไหมไล่เราทำ quest มันได้หรือว่ามันหักหลังเราอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจกว่า
อืม
นึกออกไหมถ้าถามกู
เออให้ทำเหมือนไอ้มาเฟียมาเฟียสามอ่ะ
ให้ทำเหมือนมาเฟียน่าจะน่าสนใจเพราะว่าท่านนี่คือ Vice City แล้วล่ะก็มีหน้าละภูมิสิ่งที่กูพูดมาคุ้นๆน่ะแสดงว่าแม่งใช่หมดแน่ๆเลย
ใช่หมดเลย
ใช่หมดเลย เฮีย ทางนี้เดี๋ยวกูจำได้เลยตรงไหนมีเลือดตรงไหนมีอะไรอ่ะเดี๋ยวไปเอาเลยเฮีย
<laughs> จะไปดูเลย
<laughs> ไปดูเลยว่ามันยังเหลืออยู่ไหม